ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ในราชอาณาจักรและในต่างประเทศทั่วโลกทุกท่าน วันที่ชาวไทยทั้งปวงไม่ต้องการแม้แต่จะนึกคิด และไม่ปรารถนาแม้แต่จะได้ยินก็มาถึง
1 ทุ่มตรง
เมื่อสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า
นั่งลง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หน้าทีวี
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
1 ทุ่มตรง รอดูข่าว ในวันนี
เสด็จสวรรคตแล้ว
้
ในวันนี้
วันที่ 13
2559 เวลา 15:52 น.
ตุลา
เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาล
วันที่ฟ้ามันมืดพอดี ค่ำคืนนี้รู้สึกไม่ดี
13 ตุลาคม
ไม่สบายใจ ได้ฟัง มาเนิ่นนาน ได้ยินได้ฟัง อีกครั้ง ในวันนี้ ตั้งแต่ตอนเช้า เป็นต้นมา และหนาวเหลือขึ้นทุกที ค่ำคืนนี้ รู้สึกไม่ดี ไม่สบายใจ แม้จะเตรียมตัว มาตั้งนาน ฉันก็ยังหวั่นไหว แม้จะเตรียมใจ มาตั้งนาน ฉันยังแทบขาดใจ 1 ทุ่มตรง นั่งลง ในทีวี ข่าวที่ได้ยิน คือสิ้นแล้วในวันนี้ วันที่13 ตุลา รอส235พอดี ไม่มีอีกแล้ว ในวันนี้ แทบสิ้นใจ ไม่มีอีกแล้วในวันนี้ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้าน